ครับสวัสดีครับนี่เจอกันใช่ไหมครับวันนี้ก็อยู่ที่บ้านสวนนะครับบ้านลำภูพานตำบลผาตั้งอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายนะครับ วันนี้จะมาทำการต่อ BMS นะครับ เข้ากับแบตลิเธียมนะครับ 53 mAh นะครับ แบตก็ 12.6 โวลต์นะครับ ต่อ BMS 3S นะครับ ตัวนี้สั่งมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับ 3S จะมีนี่นะ ต้องดูด้านนี้นะฮะด้านนี้จะไม่บอกอะไร ตัวนี้เป็นพวกสายชาร์จนะ นี่นะจะมีบอกอยู่ จะมี 3S 4S นะครับ นี่นะ เราใช้ตัวล่างนะ 3S นะครับ ใช้ B B ลบ B 1 B 2 B 3นะครับ แล้วก็จะมี P ลบ P ลบนี่ไปใช้งานนะครับ P ลบเข้าแบตนะครับ แบตลบนั่นเองนะครับ ตัวบวกก็จำตรงไปนะครับ แบตก็ลูกนี้นะครับ NMC ก่อนหน้านี้ก็มีจำตรงชาร์จอยู่ นี่นะตอนนี้ชาร์จอยู่ที่ 1.53 แอมป์นะแดดไม่ค่อยมี ฟ้าครึ้มฝนตกนะฮะเดี๋ยวดูเปอร์เซ็นต์แบตกัน ตอนนี้เหลือ 30% นะครับ 10.5 โวลต์นะครับ ใช้กับหลอดไฟ LED ที่บ้านสวนนี่นะ ผ่านโฟโต้ ปิดเปิดอัตโนมัตินะครับ แล้วก็เปิดเครื่องเสียงนะครับบ้าง โอเคอันนี้ก็จะมาต่อ BMS โวลต์เข้าก็ประมาณนี้อยู่นะครับ เสียชาร์จ ลองดูกันฮะเดี๋ยวถ้า ตัวนี้ใช่ไหมก็ใช้หางปลาเนี่ยย้ำนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวนะ B ลบสีดำนะ B1 สีขาว B2 สีเหลือง แล้วก็ B3 สีแดงเนาะ ตัว B ลบก็จะต่อนี่นะครับสีดำ ต่อตรงนี้นะครับ สีแดงต่อนี้ ต่อนี้ ไอ้สีขาวต่อนี้ สี เหลือง ก็ข้ามมานี่ แล้วสีแดงสุดท้ายก็นี่นะครับ เดี๋ยวขอย้ำหางปลาก่อน เพื่อจะขันใส่น็อตได้เลยนะครับ เตรียมอุปกรณ์แป๊บหนึ่งที่เนี่ยถอดซ็อกเก็ตนี้ออกก่อน นะครับ เช็คโวลต์ก่อนนะครับตอนนี้กำลังชาร์จอยู่ด้วยหางปลาเนี่ยนะครับย้ำ หางปลากระสายกันนะครับ สะดวกนะมือเดียว คร่าวๆนะครับพอเป็นแนวทางนะครับ ในการที่ต่อเองนะครับ อ่ะ ยำหางปลาเสร็จแล้วนะครับ ทั้ง4เส้นแล้วนะ4เส้นแล้วเดี๋ยวถอดแบตก่อนโหลดออกไปก่อน โหลดหลอดไฟต่างๆไปก่อนนะครับ ถอดนี่กัน ชาร์จนะครับตอนนี้บวก อยู่นี่นะครับ ลบอยู่นี่ เดี๋ยววัดให้ดูทีก็ได้นะ เอาวนชาร์จออกนะตอนนี้จะโชว์กระแสแอมป์นะครับ เดี๋ยววัดให้ดูกันนะครับ จะดูด้วยว่ามัน ตัวนี้ไม่มีฮะแต่แดดมีมันจะ 4-5 แอมป์ นะครับแถบเล็กแถบใหญ่ อ๋อตั้งเป็น DC ด้วยนะฮะ ปาบ ตอนนี้ไฟมีอยู่ 10.83 นะครับ ลบแถบใหญ่นี่นะ บวกแถบเล็กนะครับ โอเค นี่ก็จะต่อ B ตัวนี้ B ลบนะครับ สีดำ B ลบ B ลบ B1 สีขาวนะครับสีขาวตอนนี้ บวก1นะครับตัวนี้ ใช้เบอร์10หน่อยนะขันไว้แน่นอยู่ แจก็ได้นะครับเบอร์10ลองวางกันนะจุดนี้หรือจุดนี้มันถึงกันนะฮะ มาต่อจุดนี้แล้วกัน ลองแหวน ใส่ข้างบนดีกันฮะ เอาไว้บนแหวนเนี่ย ใส่แหวนสปริง B1 B2 สีเหลืองนะครับ B2 ตัวนี้นะฮะ B2 นะจุดนี้ แล้วก็ยึดนะครับ B3 นะสีแดงนะครับ แดงสุดท้าย ใช้ต้องขั้วบวกนะครับ ตัวนี้รุ่นนี้เรียกเป็น B นะครับ บางรุ่นก็เป็นเรียกเป็น S นะครับแล้วแต่ มีวางไว้ก่อนนะเพราะว่ามันต้องยึด ตัวไฟขั้วบวกด้วยนะตัวนี้ ขันพออยู่กันฮะ ตัวนี้ ต้องต่อตัวนี้ด้วย ไฟ ตัวชาร์จด้วยแล้วก็โหลดด้วยนะครับตรง B บวกจ้ำตรงกันเลยนะครับตัวนี้ จะมาแยกโหลดก็คือ ตัว BMS ตัวนี้นะครับ ระหว่าง B บวกเข้าแบตแล้วก็ตัวนี้ P ลบนี่ ก็คือจ้ำไปโหลดนะครับ เดี๋ยวต้องบักกีหัวแรงอีกทีหนึ่ง พอดีไม่มีน็อตมานะครับ หรือคันน็อตนะครับเดี๋ยวจะดูกัน ว่าน่าจะคันตรงนี้ได้อยู่ มันจะช็อตลงตรงนี้ไหม เดี๋ยวดูกันนะว่า heatsink มันชนถึงกันไหมนะครับ แล้วเราก็มาเช็คก่อนตั้ง DC โวลต์นะครับวัดกัน B1 B2 B3 นะฮะ B ลบสีดำนะครับจับลบเป็นหลักนะครับ B1 นะครับ วัดดูก่อน 3.62 โวลต์นะครับ แล้วก็ B2 นะครับ 7.22 นะครับแล้วแต่โวลต์แบตนะครับ แล้วก็ B3 จะเป็นโวลต์รวม 10.83 อยู่นะครับ ไล่ดูก่อนนะครับว่าโวลต์มันต้องต่างกัน ที่แสดงว่าตรงนี้ต่อถูกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เหลือยึดตัว BMS เดี๋ยววัดดูขาก่อนตัวนี้100 แอมป์นะสั่งมา100 แอมป์ แต่แบตเป็นลิเธียม NMC 53 mAh นะครับ นี่สั่งมาเผื่อฮะแอมมากไว้ก่อน เราวัดดูแล้วนะครับตัวถังไม่ลงโลหะนะครับ โอเคถ้าไม่ลงโลหะก็สามารถยึดได้นะครับ ตัวนี้ heatsink มันลอยอยู่นะครับ ตัวนี้ก็ยึดน็อตนี่เลยนะครับ กับตัว B ลบเลยนะครับ หาน็อตเข้าไม่ได้อีกจะต้องเจาะหน่อยเนาะ รูมันเล็กนะครับ ปินจะแตกไหมเนี่ย ใช้หัวเจดีเจาะนะครับ น่าจะพอดีนะ จะโดนซิงค์นิดหน่อย หมุนกันท่าไหนดี ท่านี้แหละ ลองแล้วก็ลำบากนะครับ เดี๋ยวบักกี้ดีกว่า ตัวนี้ก็ยึดไปก่อน บักกี้ง่ายกว่า จะแปะไว้ด้านข้างได้ หัวแรง 12 โวลต์นะครับตัวนี้ ใช้ตะกั่วใส่กัน บักกี้อีกทีนะครับ บักกี้ ตัวนี้บักกี้แล้วนะครับ กีต่อสาย BMS แล้วนะครับ ตัวนี้ B ลบนะครับ พ่วงกับตัวโวลต์ชาร์จนี่นะ แล้วก็ตัวนี้ออกไปโหลดนะครับ P ลบนะครับ เปิดดู ตัวนี้ชาร์จอยู่ 1.53 นะครับ แดดไม่มีนะครับ แดดไม่มี ชาร์จมาจากโน่นนะครับ แผงโซลาร์เซลล์ 320 วัตต์ 1 แผงนะครับ เดี๋ยววัดวนแบต BMS ดูนะ แบตเตอรี่ดู B ลบกับ B1 3.62 B1 กับ B2 3.61 B2 กับ B3 นะครับ 3.59 วนรวม 10.83 นะครับ ทีนี้เดี๋ยวค่อยหาตัวเทปกาวมาแปะนะครับ หรือใส่ในกล่องอีกทีนะครับ ตัวนี้แบบเปลือยๆก่อน เพื่อให้เห็นได้ชัดนะครับ ทั้งการต่อสาย ตัวนี้ B ลบ B1 B2 แล้วก็ B3 นะครับ จับได้นะครับ แบต 12 โวลต์ แอบไม่มากก็ระมัดระวัง โอเคทดลองละ นี่แหละกระแสการชาร์จ ต่อแบบง่ายๆนะครับ อยู่ที่บ้านสวนนะครับ ยังไงก็ช่วยกดตามกด subscribe กดไลค์แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างแมนในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับ สวัสดีครับ ตัวนี้ตัว BMS ก็คือถ้า โวลต์ต่ำมากก็จะตัดไม่จ่ายไปที่โหลดนะครับ หรือโหลดกระแสมากเกินไปก็จะตัดนะครับ ตัว BMS นะครับ ตัดโหลดนะครับ ตรงขั้วลบนะครับตรงนี้ พอเป็นแนวทางนะครับ